บางทีเรา
ยังเร็วอุ้ยมันกดตีนอีกนะพี่เสื้อ
กินเลย เออ ตัวอะไรกินหลอยแกง
พี่เสื้อคืน
จูบ
อะไร เราบอกตัวเฮียนั่นแหละ
แต่ไข่เขากินแล้วเราไข่มดเด้อ
เนาะ ก็หลอย
เออไข่มด
บินมา
มันคล้ายๆไขงูอ่ะไอ้พวกตัวเนี้ย
เด้อไข่เหี้ย เออ
น้องเขียวหายไปไหน
เดี๋ยวเขาจะว่าเรา
อุ้ยนี่
ชิบหายตัวเหี้ยไอ้นี่ว่าถ้าเสียงตะกรวดก็กินดี
โดด
ไอ้ตัวเงินตัวทองเราก็ยังคิดเลยว่าไอ้ตัวเหี้ยไม่ชิบหายมึงกินแกงเหี้ยมาจะได้อะไร
ฉีกคืน
แต่เราทำไม่ดีไง
โอ้เดี๋ยวขอดูชาเดี๋ยวเจอแบบมดตัวใหญ่ๆมา
เขาเรียกแกงเหี้ยแต่ใน
ผมเรียกความสามัคคีนี่สามัคคีแบบยอมแพ้
เทพในอะไรเขากินมันนะที่เขา
เฮ้ยไอ้นี่
เดี๋ยว
รถไป
มันจ้องไว้นะเฮ้ยมันจ้องไว้นะเฮ้ย
เขาเรา ตัวเงินตัวทองเนี่ย
แย่
เอาไปแกงเราหมดก็รถเหยียบไป
แย่งกันนะ มันแย่งกัน
เนี่ย
แย่งไม่ได้แย่งไม่ได้
อย่างสักฝาเนี่ย
มันแย่งกัน
ฝาเป็นยาทั้งนั้นเลย
เออน้องเคียวน้องเคียวน้องเคียว
บอกสักฝา
แย่งไม่ได้เอ้ยเออสามัคคีกันต่อ
หัวแนวฝาเป็นยาหมดเลยอะ
เออก็เลี้ยง
ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
นี่เนี่ยเลี้ยงน้องเขียงนี่เนี่ย
โอ้เท่าเทว่ะ
ไปมีติ๊กกระดอก
เออไม่เฮ้ย
โอ้ยตัว
น้องเขียว
มีความพยายาม